Let's kill this love.
ดีเจทะลุแป้ง
Yeah, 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 yeah.
จากหน้าปกเกมฟุตบอล สู่เกมตีกอล์ฟล่าสุดแกเร็ธเบลโผล่เป็นตัวละครในเกม pgatour ทู เค สองพันยี่สิบสาม ก็ถือเป็นเรื่องปกตินะครับ ที่เวลาเราเล่นเกมแนวกีฬาทั้งหลาย ก็มักจะมีใบหน้าของนักกีฬาชื่อดังที่ตัวเองชื่นชอบ เข้าไปโผล่อยู่ในนั้น ให้เราเลือกบังคับหรือว่าใช้งาน แต่จะมีสักกี่ครั้งที่นักกีฬาหนึ่งคนจะไปโผล่ในเกมกีฬาได้ถึงสองเกม เรื่องของเรื่องก็คือล่าสุดในเกม pgatour ทู เค สองพันยี่สิบสาม patch ล่าสุดนะครับ เขาเพิ่งจะเพิ่มตัวละครแกเร็ธเบลเข้าไปในเกมนี้ด้วย ก็คืออย่างที่ทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้แกเร็ธเบลในอดีตเคยเป็นนักฟุตบอลที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกคนหนึ่งเลยนะครับ แล้วในเกมฟีฟ่าเนี่ยนะครับ ค่าพลังของเขาก็มหาโหดเลยทีเดียว หลายคนจึงเลือกที่จะใช้งานแกเร็ธเบล แต่ชีวิตการค้าแข้งของแกเร็ธเบลค่อนข้างจะจบเร็วไปหน่อยด้วยอาการบาดเจ็บหรืออะไรก็ตามแต่ ทำให้เจ้าตัวนะครับตัดสินใจเลิกเล่นฟุตบอล และหันมาใส่ใจในกีฬากอล์ฟแทน แถมยังจริงจังถึงขั้น turn pro ลงแข่งในรายการ pgatour ด้วย และด้วยเหตุนี้ในเกมก็เลยมีตัวละครของโปรเบลมาให้นักเล่นเกมทุกท่านได้ลองเล่นกันดูนั่นเองนะครับ โดยการอัปเดตล่าสุดของเกม pgatour นอกจากจะมีตัวละครใหม่เพิ่มเข้ามาแล้ว ก็ยังมีสนามใหม่ๆมาเล่นเพิ่มเติมกันด้วยนะเออ แกเร็ธเบลก็นับเป็นนักฟุตบอลอีกคนหนึ่งนะครับ ที่มีความสามารถที่หลากหลายโดดเด่น ในอดีตก็เป็นถึงนักฟุตบอลระดับ world class เลยทีเดียว คว้าแชมป์มาแล้วกับมาดริดหลายๆรายการ คิดเห็นยังไงบ้างกับข่าวนี้ ชื่นชอบคอนเทนต์ รบกวนกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ